ค่ะวันนี้เราพามาชมรถ Toyota Innova นะคะ สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบหก ค่ะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะคะสำหรับครอบครัวนะคะ ห้องโดยสารภายในกว้างขวางนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในตัวรถกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็มาชมภายในตัวรถกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาอยู่ที่พวงมาลัยค่ะ จะมีปุ่ม control ต่างๆนะคะ เช่น ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงหรือรับสายนะคะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็มาอยู่ที่หน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอ แอล อี ดี ขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็นระบบสัมผัสค่ะ เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ สามารถปรับขึ้นลงจอได้นะคะ หรือสไลด์ได้ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นห้องโดยสารค่ะ ซึ่งมีแผงแอร์แยกนะคะ ค่ะสำหรับ Toyota Innova นะคะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์สำหรับครอบครัวค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้ลดเหลือ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ แล้วก็ห้องโดยสารคือกว้างขวางมากนะคะ แล้วสามารถเก็บของได้เยอะมากเลยค่ะ และถ้าใครสนใจอยากสอบถามรายละเอียดหรือติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้เพจ Signature ด้านล่างเลยค่ะ